โอ้ ใบแรกมาก็ยิ่งใหญ่เหนือใครๆแล้วค่ะนะพระฤหัสบดี ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเฮ้ย ดูจะมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้านะสัปดาห์นี้ นะอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกขอดูพลังงานหน่อยนะขอดูพลังงานหน่อยโอ้ย ขอเพิ่มเติมอีกสักนิดขอเพิ่มเติมอีกสักนิดอะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณ ไอเดียดีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีสุดท้ายค่ะอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดวันพฤหัสบดี โอเคโอเคโอ้ยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะสัปดาห์ที่ผ่านมาดูหรือว่าช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนเหนื่อยเหมือนกันเนาะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายด้วยคุณไม่สบายหรือเปล่าเพิ่งหายป่วยเหรอนะ หรือว่ามีความติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรงานเยอะงานหนักนะธุรกิจติดติดขัดขัดหรืออาจจะเหนื่อยนะไม่ค่อยได้พักผ่อนนะหรือการงานอาจจะมีคนมาหยิบมายืมตลอดเวลาหรือติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะคะแต่ต้องบอกเลย 2-8 ตุลาคม 2566 นี้นะดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้า มีโอกาสว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจากไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และความสามารถศักยภาพของคุณนั่นแหละ เอาเรื่องการงานก่อนนะถ้าคุณทำงานประจำช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยบางทีก็ไม่มีคนช่วยต้องช่วยตัวเองดูแลตัวเองเผลอๆทำงานหนักจนไม่สบายเจ็บป่วยนะคะดูจากพลังงานตรงนี้แต่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ 2-8 ตุลาคมงานก้าวหน้า หรือบางคนหางานอยู่มีโอกาสว่า 2-8 อาจจะมีโอกาสว่าได้ข่าวว่าจะได้งานนะหรือมีโอกาสทางการงานเข้ามา ต้องบอกว่าไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ความสามารถของคุณจะส่งผล นะทำให้คุณได้โอกาสดีๆคุณอาจจะได้งานใหม่หรือได้ข่าวว่าจะได้งานใหม่ในสัปดาห์นี้นะมีโอกาสในลักษณะนี้หรือมีโอกาสทางการงานเข้ามานะหรือได้ทำงานอยู่แล้วก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าการงานคืบหน้านะคุณเอาอยู่จัดการได้แล้วมีโอกาสว่าจะได้เจิดจรัสหรือว่าผลงานหรือผลจากความทุ่มเทของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ คนจะยอมรับในความสามารถส่วนถ้าเกิดทำธุรกิจถ้าช่วงที่ผ่านมารู้สึกติดขัดรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปดังใจรู้สึกว่ามัน ติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะในเรื่องของการงานเนี่ย หรือธุรกิจที่ทำเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์นี้จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะมีโอกาสว่าค้าขายทำธุรกิจอะไรอาจจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามันจะดีขึ้นอะ จากไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือว่าปิ๊งแวบอะไรบางอย่างของคุณนั่นแหละทำให้การงานดีขึ้นธุรกิจดีขึ้นนะมีโอกาสว่ามันจะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจเนาะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนะถ้าโสดอยู่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา เพิ่งจบความสัมพันธ์เพิ่งเลิกกับใครบางคนมาหรือว่าเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าโสดเนาะช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจอะไรต่างๆแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า เนาะ มีโอกาสที่จะมีคนที่ดีๆเข้ามาด้วยแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะ นะขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าความสัมพันธ์มีโอกาสก้าวหน้านะมีโอกาสมีความคืบหน้า ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะต้องบอกเลยมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้ามีโอกาสว่า สถานะความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเห็นความชัดเจนขึ้นมา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเห็นวี่แววนะว่ามันจะมีความชัดเจนไปในทิศทางไหนแต่ขอให้ระวังคำพูดและการสื่อสารถ้าพูดดีสื่อสารดีต้องบอกเลยเขาจะอยู่ในโอวาทคุณจะมีโอกาสชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันคืบหน้าช้าก็ได้เนาะเพราะนั้นช่วงเวลานี้นะ 2-8 ตุลาคมเนี่ยความชัดเจนมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ให้ระวังคำพูดและการสื่อสาร ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ไม่คุณก็แฟนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายดูแลกันและกันนิดนึงนะคะ ดูแลกันและกันนิดนึงต้องบอกว่าถ้าเกิดว่างอนให้ระวังคำพูดและการสื่อสารช่วงนี้ต่างทั้งต่างคนต่างเหนื่อยคุณก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยระวังคำพูดและการสื่อสารให้กำลังใจกันเยอะๆยิ่งพูดยิ่งคิดดีทำดีต่อกันยิ่งมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมันเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่ถ้าเกิดสื่อสารกันไม่ดีก็จะยิ่งทำให้ความรู้สึกมันสั่นคลอนยิ่งทำให้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันยิ่งบั่นทอนกันไปเพราะเหนื่อยข้างนอกแล้วยังมาเหนื่อยข้างในอีกเพราะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารนิดหนึ่งแต่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาไม่ไปไหนหรอกเขาก็อยู่ให้กำลังใจคุณแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะมันจะยิ่งแบบสร้างกำลังใจให้กำลังใจกันมากกว่าประมาณนั้นเนาะ